ณอาณาจักรแห่งหนึ่ง ราชากับราชินีได้ให้กำเนิดเจ้าหญิง ที่มีผิวพรรณขาวผ่องดุจดังหิมะ พวกเขาได้ตั้งชื่อให้กับเธอว่าสโนไวท์แต่ว่าก็โชคร้ายที่ราชินีได้เสียชีวิตไปซะก่อนทำให้สโนไวท์จึงเหลือแค่พ่อ ที่คอยเลี้ยงดูเธอมาตามลำพังจนเติบโตขึ้น ราชาที่ขาดคู่ครองมานานหลายปี เขาได้เริ่มตามหาหญิงที่จะมาเป็นราชินีคนใหม่ จนกระทั่งได้ตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่งอย่างสุดหัวใจ แล้วตัดสินใจขอเธอแต่งงานในที่สุด แต่แล้วเมื่อมีอสูรชั่วร้ายลุกลานเข้ามาใกล้อาณาจักรทำให้ราชาจึงจะต้องออกไปจัดการกับมัน เพื่อปกป้องชาวเมืองให้ปลอดภัย เขาได้มอบกริชเล่มหนึ่งให้กับสโนไวท์เป็นของขวัญ ก่อนที่จะขี่ม้าหายเข้าป่าไปตลอดกาลไม่มีใครได้พบเห็นราชาอีก นับตั้งแต่นั้นบัลลังก์จึงตกไปอยู่ในมือของราชินีคนใหม่ แล้วปกครองอาณาจักรด้วยความโหดเหี้ยม จนชาวบ้านประสบปัญหายากไร้ แถมยังผลาญทรัพย์สินของราชาคนเก่าจนค่อยๆหมดไปเรื่อยๆ ตัดภาพมาที่ข้างในป่า ได้มีเจ้าชายนามว่าแอนดรูอัลคอร์ดจากอาณาจักรบาเลนเซีย และคนรับใช้ของเขากำลังขี่ม้าเดินทางผ่านมา แต่ว่าจู่ๆพวกเขาก็ถูกซุ่มโจมตีจากพวกโจรป่าที่มีขายาวสูง เจ้าชายและคนรับใช้พลาดท่าถูกพวกมันจับตัวไว้ได้ แล้วพวกโจรป่าก็เปิดเผยตัวจริงออกมา ว่าที่แท้แล้วพวกเขานั้นคือคนแคระที่ใส่ชุดทำให้ตัวเองขายาวขึ้น จากนั้นก็ทำการปล้นทรัพย์สินหนีไป แล้วจับตัวเจ้าชายกับคนรับใช้แขวนไว้กลางป่า แม้กระทั่งเสื้อผ้าของพวกเขาก็ถูกพวกมันเอาไปด้วย ส่วนทางฝั่งของสโนไวท์พวกแม่ครัวในวังก็ได้แอบจัดงานวันเกิดให้กับเธออย่างเงียบๆ สโนไวท์มักจะถูกราชินีบังคับให้อยู่แต่ในวังไม่เคยได้ออกไปไหน จนตอนนี้เธออายุครบ สิบแปด ปีแล้ว แม่ครัวจึงบอกให้สโนไวท์แอบหนีออกไปจากวัง เพื่อสำรวจดูชีวิตการเป็นอยู่ของชาวบ้านว่าพวกเขายังสบายดีกันหรือเปล่า ทางด้านของราชินี นางก็ได้เข้าไปคุยกับกระจกวิเศษ เพื่อปรึกษาถึงปัญหาขาดแคลนเงินในตอนนี้ เนื่องจากราชินีใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายมากเกินไปจนมันใกล้จะหมดลงแล้ว ซึ่งกระจกวิเศษก็แนะนำว่าราชินีควรจะรีบหาคู่แต่งงานที่ร่ำรวย เพื่อกอบกู้ความมั่งคั่งของตัวเองให้กลับมาอีกครั้ง ต่อมาในขณะที่สโนไวท์กำลังเดินทางผ่านป่าเพื่อจะเข้าไปยังหมู่บ้าน เธอก็ได้พบกับชายสองคนที่ถูกแขวนห้อยหัวอยู่ ซึ่งเจ้าชายที่กลัวว่าตัวเองจะขายหน้า จึงหลอกสโนไวท์ว่าเขาเป็นแค่สามัญชนธรรมดาที่ถูกโจรป่าปล้นระหว่างทาง และขอร้องให้สโนไวท์ช่วยปล่อยตัวพวกเขาลงไป จากนั้นเมื่อเจ้าชายได้รับการช่วยเหลือแล้ว ทั้งสองฝ่ายก็แยกย้ายกันไปคนละทาง และก็ดูเหมือนว่าเจ้าชายและสโนไวท์จะแอบมีใจให้กันเล็กน้อย เพราะต่างฝ่ายต่างหันไปมองกันแม้จะเดินห่างไปไกลแล้ว ต่อจากนั้นเจ้าชายก็ได้เดินทางไปถึงยังวังของสโนไวท์เพื่อจะขอความช่วยเหลือจากราชินี เพราะตอนนี้พวกเขาถูกโจรป่าปล้นของไปหมด จนไม่เหลืออะไรติดตัวเลย และเมื่อราชินีได้รู้ว่าที่อาณาจักรของเจ้าชายนั้นมีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ร่ำรวยเงินทองมหาศาล เธอจึงรีบตีสนิทกับเจ้าชายทันที พร้อมกับประกาศว่าจะจัดงานเลี้ยงเต้นรำสุดยิ่งใหญ่ขึ้น เพื่อหวังจะให้เจ้าชายประทับใจแล้วได้แต่งงานกับเขา ซึ่งคนรับใช้ที่ชื่อว่าไบรตันก็เตือนราชินีว่าตอนนี้เงินไม่พอสำหรับจัดงานเลี้ยงแล้วแต่ราชินีก็ไม่สนใจแล้วบอกให้ไบรตันไปขูดรีดภาษีประชาชนมาเพิ่มให้พอสำหรับจัดงานเลี้ยงให้ได้ ตัดภาพมาที่ทางฝั่งของสโนไวท์พอเธอเดินทางเข้าไปถึงในเมืองแล้วก็เห็นว่าตอนนี้ประชาชนกำลังอดอยากกันอย่างมากไม่มีแม้กระทั่งเงินจะซื้อขนมปังกินทันใดนั้นไบรตันก็ได้เดินทางมาถึงเพื่อเรียกเก็บเงินภาษีประชาชนเพิ่มโดยอ้างว่าจะเอาเงินเหล่านั้นไปใช้เพื่อปกป้องประชาชนจากอสูรชั่วร้ายที่อยู่ในป่าซึ่งพอสโนไวท์ได้เห็นแบบนั้นเธอก็รีบกลับไปยังวังแล้วแจ้งให้พวกแม่ครัวรู้ว่าราชินีกำลังทำลายทุกอย่างที่พ่อของเธอสร้างมันขึ้นมาแถมยังเรียกเก็บภาษีเพิ่มทั้งที่ประชาชนจะไม่มีกินกันอยู่แล้วแม่ครัวบอกว่าราชินีสั่งให้ขึ้นภาษีเพราะจะเอาเงินมาจัดงานเลี้ยงหรูหราเพื่อต้อนรับเจ้าชายที่เสด็จมาพอสโนไวท์ได้รู้ว่ามีเจ้าชายเดินทางมาที่นี่เธอก็คิดว่าบางทีเจ้าชายอาจจะสามารถช่วยเหลือเมืองนี้ให้รอดพ้นจากน้ำมือของราชินีได้ต่อจากนั้นเมื่องานเลี้ยงได้เริ่มขึ้นสโนไวท์ก็ตั้งตารอคอยจะหาโอกาสเข้าไปเต้นรำคู่กับเจ้าชายเพื่อบอกให้เจ้าชายรู้ว่าราชินีของเมืองนี้เป็นคนชั่วแต่ว่าพอสโนไวท์และเจ้าชายได้มาเจอหน้ากันใกล้ๆสโนไวท์ก็ตกใจอย่างมากเพราะคนที่เธอเคยช่วยไว้ในป่าก็คือเจ้าชายนี่เองส่วนเจ้าชายก็ประหลาดใจที่ได้รู้ว่าสโนไวท์อาศัยอยู่ในวังแห่งนี้ทั้งสองคนพูดคุยกันอย่างสนุกจนไม่ยอมเปลี่ยนคู่ไปหาคนอื่นแล้วสโนไวท์ก็คิดจะบอกให้เจ้าชายรู้ว่าราชินีเป็นคนที่โหดเหี้ยมมากแค่ไหนแต่ว่าในระหว่างนั้นราชินีที่เห็นสโนไวท์กับเจ้าชายไม่ยอมสลับคู่กันสักทีทำให้เธอจึงรู้สึกไม่พอใจแล้วสั่งให้ไบรตันจับตัวสโนไวท์ออกไปข้างนอกเพื่อถามว่าคุยอะไรกับเจ้าชายบ้างสโนไวท์จึงพูดว่าเธอได้แอบเข้าไปในเมืองมาแล้วและเห็นว่าราชินีกำลังทำให้ชีวิตการเป็นอยู่ของประชาชนตกต่ำพอราชินีได้รู้ว่าสโนไวท์นั้นฝ่าฝืนคำสั่งแอบออกไปจากวังโดยไม่ได้รับอนุญาตเธอจึงโมโหอย่างมากแล้วสั่งให้ไบรตันจับตัวสโนไวท์ไปเชือดทิ้งในป่าทันทีแต่ว่าพอไบรตันพาตัวสโนไวท์ไปถึงในป่าแล้วเขาก็ไม่กล้าลงมือทำอันตรายสโนไวท์จึงปล่อยให้เธอหนีไปจากนั้นก็กลับไปรายงานให้ราชินีว่าจัดการกับสโนไวท์ตามคำสั่งให้แล้วพร้อมกับเอาเครื่องในของสัตว์ตัวอื่นมาหลอกว่ามันเป็นของสโนไวท์ส่วนทางฝั่งของสโนไวท์ที่กำลังวิ่งหนีอยู่ในป่าเธอก็บังเอิญชนเข้ากับกิ่งไม้ที่มีบ้านหลังเล็กๆอยู่ใกล้ๆก่อนที่จะล้มหมดสติไป พอรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาอีกทีก็พบกับพวกคนแคระเจ็ดคนที่ได้ช่วยเหลือเธอเอาไว้คนแคระบอกว่าจะให้สโนไวท์อาศัยอยู่กับพวกเขาได้แค่คืนเดียวเท่านั้นเพราะกลัวว่าจะถูกราชินีมาตามล่าและพวกเขาจะซวยกันหมดทางด้านของไบรตันที่เข้าเมืองไปเก็บภาษีของชาวบ้านมาได้แล้วในขณะกำลังจะเดินทางกลับวังเขาก็ถูกพวกโจรป่าดักปล้นซะก่อนแล้วชิงเอาเงินภาษีไปจนหมดต่อมาเมื่อคนแคระทั้งเจ็ดได้พากันกลับไปถึงบ้านสโนไวท์ก็เห็นว่าพวกเขาได้นำเอาของมีค่ามากมายกลับมาด้วยเธอจึงถามว่าพวกเขาได้ของเหล่านี้มาจากไหน ซึ่งพอคนแคระบอกว่าไปดักปล้นมาทำให้สโนไวท์จึงไม่พอใจแล้วสั่งให้คนแคระเอามันไปคืนให้ชาวบ้านเดี๋ยวนี้เพราะชาวบ้านอดอยากกันจะตายอยู่แล้วแต่พวกคนแคระก็ไม่อยากคืนให้เพราะพวกเขาเคยถูกชาวบ้านรังเกียจเมื่อหลายปีก่อนพวกคนแคระใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับชาวบ้านอย่างมีความสุขแต่ว่าจู่ๆราชินีก็ได้ออกคำสั่งให้เนรเทศพวกอัปลักษณ์ออกไปจากเมืองให้หมดซึ่งไม่มีชาวบ้านคนไหนที่ออกมาปกป้องพวกคนแคระเลยจนทำให้พวกเขาต้องหนีเอาตัวรอดและใช้ชีวิตเล่ร่อนกันอยู่ในป่าแบบนี้และในระหว่างที่พวกคนแคระกำลังรำลึกถึงความหลังกันอยู่พอรู้ตัวอีกทีสโนไวท์ก็หายไปแล้วพร้อมกับเอาเงินที่ปล้นมาหนีไปด้วย จากนั้นสโนไวท์ก็เอาเงินภาษีไปคืนให้กับชาวบ้านทำให้ชาวบ้านจึงต่างพากันดีใจและรู้สึกขอบคุณซึ่งพอพวกคนแคระพากันตามมาถึงสโนไวท์จึงยกความดีความชอบให้กับพวกคนแคระทั้งเจ็ดคนบอกว่าคนแคระเหล่านี้คือผู้กล้าที่ไปแย่งเอาเงินภาษีของประชาชนมาคืนให้พอประชาชนได้ยินแบบนั้นก็ต่างปรบมือชื่นชมให้กับเหล่าคนแคระทั้งเจ็ดที่เป็นฮีโร่ช่วยเหลือชาวบ้านจากการถูกกดขี่ข่มเหงของราชินีส่วนพวกคนแคระก็รู้สึกประทับใจในตัวของสโนไวท์ที่ช่วยทำให้พวกเขาได้รับการชื่นชมจากชาวบ้านคนแคระก็เลยยอมให้สโนไวท์อาศัยอยู่กับพวกเขาต่อแล้วเริ่มทำการฝึกสอนให้สโนไวท์กลายเป็นโจรเพื่อจะได้ดักปล้นสมบัติของราชินีแล้วเอามาแจกจ่ายให้กับประชาชนทางด้านของเจ้าชายที่กำลังร่วมทานอาหารกับราชินีเขาก็สอบถามว่าในงานเลี้ยงเมื่อคืนเขาได้พบกับสาวงามคนหนึ่งที่มีผิวพรรณขาวพองอยากรู้ว่านางเป็นใครและตอนนี้หายตัวไปไหนราชินีจึงบอกว่าหล่อนชื่อสโนไวท์เป็นคนที่สติไม่ค่อยดีและตอนนี้ก็ถูกอสูรในป่าฆ่าตายไปแล้วซึ่งก็ทำให้เจ้าชายรู้สึกเสียใจอย่างมากที่ไม่มีโอกาสได้เจอกับสโนไวท์อีกในระหว่างนั้นไบรตันก็ได้กลับมาถึงพร้อมกับสภาพที่ดูไม่ได้เพราะถูกโจรป่าปล้นเอาเงินภาษีไปแม้กระทั่งเสื้อผ้าเองก็ถูกเอาไปด้วยจนหมดพอเจ้าชายได้รู้แบบนั้นก็เจ็บใจอย่างมากเพราะเขาเองก็เคยถูกพวกมันกระทำแบบนี้มาแล้วเจ้าชายจึงคิดจะอาสาเข้าป่าเพื่อไปจัดการกับมันให้เองส่วนทางฝั่งของสโนไวท์ที่ได้รับการฝึกสอนจากพวกคนแคระฝีมือของเธอก็เก่งขึ้นและพร้อมที่จะออกปล้นกับพวกคนแคระแล้วจนกระทั่งเมื่อเจ้าชายและทหารได้เดินทางมาถึงสโนไวท์ก็ได้ออกไปเป็นเหยื่อล่อเพื่อจะดักปล้นทหารเหล่านั้นแต่ว่าพอเจ้าชายได้พบกับสโนไวท์อีกครั้งเขาก็ตกใจที่ได้รู้ว่าเธอยังไม่ตายทันใดนั้นพวกคนแคระที่แอบซุ่มอยู่ก็ได้บุกเข้ามาโจมตีพวกทหารแม้ว่าเจ้าชายกับสโนไวท์จะยังคงมีใจให้กันอยู่แต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ทำให้ทั้งคู่ก็เลยต้องต่อสู้กันเพราะอยู่คนละฝั่งกันแล้วสโนไวท์พยายามเตือนเจ้าชายว่าเขากำลังถูกราชินีหลอกใช้แต่ว่าเจ้าชายก็ไม่ยอมเชื่อเพราะราชินีบอกว่าสโนไวท์เป็นคนสติไม่ค่อยดี พอทั้งสองคนต่อสู้กันไปมาสุดท้ายเจ้าชายก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้แล้วถูกสโนไวท์จัดการลงได้พวกสโนไวท์ชิงเอาเสื้อผ้าของเจ้าชายและทหารหนีไปเหลือแค่ตัวเปล่าเจ้าชายจึงกลับไปรายงานให้ราชินีว่าหัวหน้าของพวกโจรป่าก็คือสโนไวท์ที่ยังไม่ตายและตอนนี้เขาก็เริ่มเกิดความสับสนว่าระหว่างราชินีกับสโนไวท์เขาควรจะเชื่อใจใครกันแน่เพราะดูเหมือนสโนไวท์จะไม่ใช่คนสติไม่ดีเหมือนกับที่ราชินีบอกต่อจากนั้นราชินีจึงเข้าไปคุยกับกระจกวิเศษเพื่อถามว่าเรื่องที่สโนไวท์ยังไม่ตายเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าซึ่งกระจกวิเศษก็บอกว่าจริงเพราะไบตันไม่กล้าลงมือฆ่าเธอก็เลยยอมปล่อยให้หนีไป ทำให้ราชินีจึงรู้สึกโมโหอย่างมากแล้วขอให้กระจกวิเศษใช้เวทมนต์อะไรก็ได้เพื่อจัดการกับสโนไวท์รวมถึงลงโทษไบตันที่กล้าขัดคำสั่งด้วยกระจกวิเศษจึงเสกให้ไบตันกลายเป็นแมลงสาบทันทีแล้วราชินีก็ขอน้ำยาเสน่ห์จากกระจกวิเศษอีกครั้งเพื่อจะได้ทำให้เจ้าชายตกหลุมรักเธอแล้วแต่งงานกันเหมือนกับที่เธอเคยทำใส่ราชาจนทำให้ราชาตกหลุมรักแล้วยอมมอบบัลลังก์ให้ซึ่งกระจกวิเศษก็บอกว่าน้ำยาเสน่ห์หมดแล้วตั้งแต่ที่ราชินีใช้มันใส่ราชาคนเก่าและกระจกวิเศษก็เตือนว่ายิ่งราชินีใช้เวทมนต์มากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีราคาที่ต้องจ่ายตามมาแต่ราชินีก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นขอแค่กระจกวิเศษหาน้ำยาเสน่ห์มาให้เธอก็พอจากนั้นเมื่อราชินีได้น้ำยาเสน่ห์มาแล้วเธอก็ใส่มันลงไปในแก้วน้ำให้เจ้าชายดื่มพอเจ้าชายเผลอดื่มเข้าไปก็ตกอยู่ในมนต์เสน่ห์แล้วรีบกระโดดเข้าไปฟัดใส่ราชินีทันทีซึ่งราชินีก็ตกใจอย่างมากจนไม่ทันได้ตั้งตัวพอเอาขวดน้ำยาเสน่ห์มาหันดูอีกด้านหนึ่งก็ปรากฏว่าที่เธอได้มานี้มันดันเป็นน้ำยาเสน่ห์สำหรับน้องหมาแทนทำให้ตอนนี้เจ้าชายจึงมีนิสัยเหมือนหมาและขอให้ราชินีจูงเขาออกไปเดินเล่นซึ่งเจ้าชายก็บอกว่าเขาพร้อมจะยอมทำตามคำสั่งของราชินีทุกอย่างแม้จะต้องให้แต่งงานด้วยก็ยอมตัดภาพมาที่ทางฝั่งของพวกสโนไวท์คนแคระที่ออกไปสอดแนมในวังก็ได้กลับมาหาทุกคนที่บ้านเพื่อแจ้งข่าวเรื่องที่ราชินีกำลังจะแต่งงานกับเจ้าชายพอสโนไวท์ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกเสียใจอย่างมากที่กำลังจะเสียเจ้าชายให้กับราชินีแต่ว่าในระหว่างนั้นกระจกวิเศษก็ได้เสกหุ่นไม้บุกมาที่บ้านของคนแคระเพื่อจะจัดการกับสโนไวท์แต่สโนไวท์ก็สังเกตเห็นเอ็นที่ใช้ควบคุมหุ่นอยู่เธอจึงตัดมันให้ขาดจนกลายเป็นแค่หุ่นธรรมดาและรอดพ้นจากการโจมตีของกระจกวิเศษมาได้ในเช้าวันต่อมาเมื่อถึงพิธีแต่งงานของราชินีกับเจ้าชายสโนไวท์กับคนแคระก็พากันบุกไปที่งานแต่งแล้วลักพาตัวเจ้าชายหนีไปเพราะไม่อยากให้เจ้าชายตกไปอยู่ในอำนาจของราชินีซึ่งพอทุกคนพาเจ้าชายไปซ่อนตัวไว้ที่บ้านของคนแคระก็เห็นว่าเจ้าชายนั้นเอาแต่หวยหาราชินีไม่ยอมหยุดเหมือนกับว่ากำลังตกอยู่ในมนต์สะกดสโนไวท์จึงรู้ว่าสาเหตุที่เจ้าชายยอมแต่งงานกับราชินีก็คงเป็นเพราะโดนมนต์สะกดบางอย่างที่ราชินีทำเอาไว้แต่ไม่ว่าพวกคนแคระจะใช้วิธีไหนก็ทำให้เจ้าชายหลุดจากมนต์สะกดไม่ได้สักทีจนคนแคระคนหนึ่งคิดว่าบางทีอาจจะต้องให้สโนไวท์ที่เป็นรักแท้ของเจ้าชายจุมพิตเท่านั้นถึงจะสามารถทำให้หลุดจากมนต์สะกดได้ และพอสโนไวท์ได้ลองจุมพิตกับเจ้าชายตามที่คนแคระแนะนำในที่สุดเขาก็หลุดจากมนต์สะกดได้สำเร็จแล้วกลับมาเป็นเจ้าชายคนเดิมอีกครั้งแต่ว่าในระหว่างที่ทุกคนกำลังฉลองดีใจกันอยู่จู่ๆพวกเขาก็ได้ยินเสียงของอสูรในป่ากำลังบุกเข้ามาสโนไวท์คิดว่ามันจะต้องมาตามล่าตัวเธอแน่แล้วรีบออกไปข้างนอกพร้อมกับล็อกประตูขังทุกคนเอาไว้เพื่อไม่ให้ทุกคนได้รับอันตรายไปด้วยจากนั้นเธอก็พยายามจะล่ออสูรออกไปให้ห่างจากบ้านของคนแคระแต่ทันใดนั้นราชินีก็ได้โผล่มาหากลางป่าซึ่งราชินีเป็นคนสั่งให้อสูรมาตามล่าสโนไวท์เองเพราะมันจะยอมทำตามคำสั่งของเธอทุกอย่างแล้วสั่งให้อสูรเข้าโจมตีใส่สโนไวท์ทันทีทางด้านของเจ้าชายและคนแคระที่สามารถเปิดประตูออกไปข้างนอกได้แล้วพวกเขาก็รีบพากันตามไปหาสโนไวท์ที่กำลังต่อสู้กับอสูรอยู่ซึ่งก็ไม่มีใครสามารถสู้อสูรได้เลยจนกระทั่งสโนไวท์สังเกตเห็นว่าตรงคอของอสูรมันได้มีสร้อยเหมือนกับราชินีอยู่ด้วยเธอจึงใช้กริชที่พ่อเคยมอบให้ตัดสร้อยเส้นนั้นจนทำให้อสูรถูกเผาสลายไปแล้วปลดปล่อยราชาที่เคยหายตัวไปกลับออกมาสโนไวท์จึงได้พบกับพ่ออีกครั้งหลังจากที่พลัดพรากกันไปนานหลายปีในขณะเดียวกันเมื่ออสูรถูกทำลายไปแล้วร่างกายของราชินีก็เริ่มเหี่ยวลงเรื่อยๆจนกลายเป็นหญิงแก่เพราะผลจากการที่ใช้เวทมนต์มากเกินไปไม่ยอมฟังคำเตือนจากกระจกวิเศษจากนั้นราชาก็ได้กลับไปขึ้นครองบัลลังก์อีกครั้งพร้อมกับยกลูกสาวให้เจ้าชายอัลคอร์ดเพื่อตอบแทนที่เขาช่วยเหลือสโนไวท์จนสามารถจัดการกับราชินีแม่มดที่ชั่วร้ายลงได้และในพิธีแต่งงานของสโนไวท์กับเจ้าชายนั้นก็ได้มีหญิงแก่สวมฮูดคนหนึ่งเดินเข้ามาหาพร้อมกับยื่นแอปเปิลให้เพื่อเป็นของขวัญแต่งงานแก่สโนไวท์แต่สโนไวท์ก็รู้ทันซะก่อนว่าหญิงแก่คนนี้ก็คือราชินีเธอจึงหั่นแอปเปิลผลนั้นแล้วยื่นคืนให้บอกว่าลองกินมันให้ดูก่อนซึ่งหญิงแก่ก็ได้แต่ยืนนิ่งและยอมรับความพ่ายแพ้เพราะไม่เหลือหนทางไหนให้เอาชนะสโนไวท์ได้อีกแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้